คนแพร่แอนตี้ อามชุติมาเป็นคนอีสานมาเป็นมิสแกรนด์แพร่ได้ยังไง เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาให้เวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ไม่น้อย เมื่ออามชุติมา นักร้องลูกทุ่งคนดัง พลิกโฉมจากนักร้องมาประกวดมิสแกรนด์แพร่ และคว้ามงกุฎไปครองได้สำเร็จ เตรียมเข้าชิงมงใหญ่ในเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ต่อไป แต่ว่างานนี้ก็ไม่วายมีดราม่า เพราะว่ามีคนจำนวนหนึ่งไม่พอใจกับการที่อามชุติมาได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์แพร่ 2025 พร้อมกับคอมเมนต์เสียหายๆ ต่างก็บอกว่าเต็ม 10 หักหมด เต็ม 100 หัก 99 คนแพร่จริงๆมีสวยกว่านี้ คนที่ได้รองสวยกว่า เบิร์ดคำสิว่าวสงสัยทำไมคนหนองคายได้เป็นตัวแทนของแพร่ และล่าสุดดนัย ดาวติ๊กตอกได้ออกมาช่วยโต้ว่าตนเป็นคนแพร่และอยู่แพร่ตลอด การจะบอกว่าใครมงหรือไม่มงไม่ต้องพูดถึง บางคนบอกว่าคนที่มงทำไมพูดอีสาน เป็นคนอีสานพูดอีสานทำไมคนจังหวัดอื่นมาเป็นตัวแทนแพร่ เป็นมิสแกรนด์แพร่ได้ คนที่บอกว่าแล้วแบบนี้อามจะทำให้คนเมืองแพร่เสียหาย แล้วเมื่อไหร่เมืองแพร่จะไปสู่สายตาประชาชน ก็ต้องบอกว่าเมื่อขึ้นเวทีใหญ่จะมีการทำ VTR แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว เอาของดีเมืองแพร่ไปโชว์ มีชุดประจำจังหวัด บางคนเหยียดว่ามิสแกรนด์แพร่อีหยังวะ แซะกันไปแซะกันมา บางคนบอกว่าห้ามใช้คำว่ามิสแกรนด์แพร่ ก็ต้องถามว่ามีกฎหมายข้อไหนห้ามใช้คำว่าแพร่ ประกวดกันมาตั้งหลายปี ไม่มีปัญหา ทำไมวันนี้มาสำนึกรักบ้านเกิด อยากให้เมืองแพร่ดัง แต่คุณไม่เคยประชาสัมพันธ์อะไรเลย นอกจากนี้อามชุติมายังถูกพูดถึงเป็นอย่างมากต่างก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง ว่าไม่สวย ไม่สูงตามมาตรฐานนางงามเวทีแกรนด์อีกทั้งยังถูกนำไปเปรียบเทียบว่าเธอพยายามถอดแบบนางงามรุ่นพี่ อย่างอิงฟ้าวราหะหรือไม่ ซึ่งล่าสุดอิงฟ้าก็ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ ยืนยันว่าความเห็นของแฟนนางงาม ถือเป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้ ส่วนตัวเธอเองก็รู้จักและได้ติดตามผลงานของอาร์มมาก่อน ซึ่งชื่นชมว่าเป็นนักร้องและนักแต่งเพลงที่เก่ง และก็อยากแสดงความยินดีสำหรับชัยชนะที่คว้าตำแหน่ง และการชนะใจตัวเอง กล้าลุกขึ้นมาทำตามความฝัน โดยอิงฟ้าได้บอกว่าหนูเป็นแฟนคลับเขาด้วยซ้ำนะคะ หมายถึงคนที่เป็นนักร้อง หรือเป็นศิลปินก็ต้องรู้จักเขา น้องเขาเป็นคนเก่ง ดีใจที่เข้ามาประกวดในเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ อิงฟ้ายินดีกับผู้หญิงทุกคนที่มีความฝัน แค่เขากล้าลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวเอง ก็ชนะใจตัวเองไปแล้วค่ะสำหรับเรื่องความคิดเห็นจากแฟนๆ ที่บอกว่าไม่ตรงตามมาตรฐานนางงาม เหมือนเราตอนเราประกวดก็โดนเยอะเหมือนกัน แต่ทุกคนก็ต้องผ่านการพิสูจน์ตัวเอง ส่วนตัวอิงฟ้าไม่อยากให้มีการบูลลี่ หรือตัดสินกันเรื่องนี้ส่วนเรื่องที่เขาบอกว่าอามเป็นร่างทรงของเรา จริงๆไม่มีใครเหมือนใครได้ค่ะ ทุกคนมีเสน่ห์และเป็นตัวของตัวเอง เมื่อเราเป็นตัวของตัวเองมาก เราจะโดดเด่น แต่ถ้าเรามัวเป็นคนอื่น ก็จะไม่มีใครจำเราได้อยู่ดี ส่วนประเด็นบอสณวัฒน์ประกาศขายลิขสิทธิ์จัดการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2025 ในราคา 100 ล้านบาท ซึ่งหลายคนต่างก็แอบลุ้นว่ามาดามอิงฟ้าจะหันมาชิมลางเป็นผู้จัดการประกวดหรือไม่ เธอบอกว่าจริงๆ นั่นเป็นหนึ่งในความฝันของตัวเองเหมือนกัน แต่อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ หากมีโอกาสนั้นจริงๆ จะลองทำในรูปแบบเรียลิตี้และอยากเลือกนางงามในแบบที่ตัวเองชอบ